สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มยอดไลค์คนไทยนะครับผมในคลิปวิดีโอในแฟนเพจกันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะปั๊มไลค์คนไทยในคลิปวิดีโอนะครับผมในแฟนเพจกันนะครับผมนี่นะครับวันนี้เราจะมาสอนการปั๊มไลค์นะครับผมทุกตัวกันเลยนะครับผมนี่นะครับที่ขึ้นข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นไลค์บวกอีโมจินะครับผมคนไทยแท้นะครับผมสามารถปั๊มได้ตั้งแต่คลิปวิดีโอนะครับผมโพสต์รูปภาพโพสต์คำคมนะครับสามารถปั๊มได้หมดเลยนะครับผมสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับผมกดไปตรงวันหรือเวลานะครับผมลิงก์การปั๊มจะอยู่ด้านบนนะฮะอ่าเราก็จะกดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับลิงก์การปั๊มจะอยู่ด้านบนสุดนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องคัดลอกลิงก์นะครับผมด้านบนสุดนะนี่นะครับแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมไปที่แชร์นะครับมันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับผมสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่ Google นะครับผมพิมพ์ว่า T K K นะครับผม L I K E นะครับผมหรือว่า Tkk-Like นะครับกด Enter เลยนะครับลิงก์เว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมจะอยู่ด้านบนสุดนะครับผมเพื่อนกดเข้าไปเลยนะครับพอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมนี่นะฮะหรือถ้าเพื่อนจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะโผล่มาหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับพอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆต้องมาที่ช่องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับพอเพื่อนกดเข้ามาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูกสองช่องนี้นะครับผมเพื่อจะสมัครสมาชิกเข้าใช้งานนะผมก็กดสมัครไปเลยนะครับพอเพื่อนกดเข้ามาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับคือจะมาหน้านี้นะครับคือหน้าลงชื่อเข้าใช้งานนะเพื่อนๆต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านที่ตั้งไว้นะครับผมตามช่องนะครับแล้วก็อย่าลืมกดจดจำไปด้วยนะครับผมนี่นะครับเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับพอลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับผมก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ Tkk-Like แล้วนะครับผมแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็มาตรงหมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่คนไทยนะครับจะมีให้เลือกอยู่สองตัวนะครับผมคือตัวพรีเมียมกับตัวธรรมดานะครับเราจะเลือกเป็นตัวธรรมดานะครับผมเพราะมันราคาถูกนะก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ลิงก์มาวางนะครับผมนี่นะเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับสุ่มผสมเลยนะครับกดเข้าไปนะครับเอาลิงก์มาวางนะครับผมใส่จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับผมขั้นต่ำคือห้าสิบไลค์นะครับเราจะใส่ไปสักหกสิบไลค์นะครับราคาอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับพอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบรับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมรหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเรานะครับผมก็คือแปดหนึ่งหนึ่งสามนะครับผมลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผมต่อมานะครับผมก็มาที่ช่องประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะอันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมนี่นะครับต่อมานะครับผมมาที่ช่องบริการทั้งหมดนะครับผมบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมก็สามารถมาเช็คเรทราคานะครับผมเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับผมมีหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แล้วก็จะมาบัญชี Hotmail อีเมลด้วยนะครับผมถูกใจแฟนเพจติดตามแฟนเพจคนไทยก็มีเช่นกันนะครับ รับช่องทางการเติมเงินนะผมการเติมเงินของเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมก็รองรับถึง สอง ช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกคือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับ สามช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหานะครับเติมเงินไม่เข้ายิงไม่ขึ้นขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะจ๊ะ ทางฝั่งขวามือนะครับผมก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานบริการต่างนะครับผมผ่านช่อง YouTube นะครับ สามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่รู้ว่าการใช้งานแบบไหนนะครับจะยิงอะไรนะครับผมก็จะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok นะครับผม Facebook นะครับก็จะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าที่เราปั๊มไปนะครับผมคือหรือยังนะเดี๋ยวรีดูนะครับ อ่านี่นะผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม เราปั๊มไป หกสิบไลค์นะครับผมก็ เราเราปั๊มไปหกสิบไลค์นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาห้าสิบเก้าไลค์แล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะที่เราปั๊มไปนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากจะเพิ่มนะผมยอดไลค์นะครับผมอีโมจินะครับผม บวกไลค์นะครับผม คนไทยแท้นะครับผมมีตัวตนทุกคนนะครับผมก็สามารถมาปั๊มผ่านบริการของเว็บไซต์ Tkk-Like กันได้เลยนะครับผม ปั๊มเร็วปั๊มไวนะผมราคาก็ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะผมอยากจะสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์นะผม ก็สามารถมาปั๊มผ่านบริการของเว็บไซต์ Tkk-Like ได้เลยนะครับวิธีสมัครนะครับผมก็ง่ายๆนะครับพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับผมพิมพ์ว่า Tkk-Like นะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ